ว,นนวันที่ันที่17ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่ข้าพเจ้าเป็นวันที่26ที่ข้าพเจ้านางสาวสุกัญญาณดีรักษาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตฐและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัขระ พยัอชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอสมันตาจัก,กวาเลสุอัตราคัจฉันตูเทวตาสัทธรมังมุนิราชาสัสุนันตุสักขมโมกทังสักเคกาเมจัลุเปคิริสิขาราะตะเต จันตลิเควิมาเนทีเปรละเทจข้าเมตารู้วนาคาหเนเคหัวถุมหิเคเตภูมมาจจยันตูเทวาชลาทลาวิสเมยักขาคันทัพนาคาติทันตาสันติเกอิมังสันติเกยังมุนิวราจนางสาทวโมเมสุนันตุธรรมมสวนาการโยยามพะทันตาธรรมมสวนากโรอยยมพะทันตาธรรมมสวนากโรอยยมพะทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสารนังัจชามิธัมมังสารนังัจชามิสังฆังสารนังัจชามิทุติยมปีพุทธังสารนังัจชามิทุติยมปิธัมมังสารนังัจชามิทุติยมปิสังฆังสารนังัจชามิตาติยมปีพุทธังสารนังัจชามิตาติยมปิธัมมังสารนังัจชามิ นาติยามปิสังฆังสารนังัจชามินาติเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพานัติเมสารนังอัญญงธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพานัติเมสารนังอัญญงสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพา เอวัเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนเมหาตาพิขุสังเคนัสติงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสัเพเหวาอรหันเตหหทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยผุยะเยนาสันนิปติตาหนติภะควันตังทัศนายาพิขุสังคันจะอาตโคจตุนังสุทธาวาสากายิกานังเทวนังเอตตาทงหัวียังโขภะควาสักเเกสุวิหารติ กปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนัสทติงปัญจมัตเหหิภิกขุสัตหิสัพเพเหวะอรหันติหทัหิจลโกกรทาตูหิเทวตาเยผู้ยเยนาสันนิปตตาหนติภระขวันตังทัศนายภิกขุสังคันจะยันูนามยมปีเยนาภักขวาเตนุปสังกามเมยามะอุปสังกามิตวาภระขวันตสันติเกปัญจะ ปัจเจกคาถาพาะเสยามาติอัโคตาเทวตาเสยถาปีนามิพละวะปุริโสสัมินชิตังวาพาังภาษาเรยาภะษาลิตังวาพาหังสัมินเชยะเอวาเมวาพุทธสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาหิตาพระคขวะวตปุระโตปาตุระหังสุอัโคตาเทวตาพระคขวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัดถังสุเอกมัมตัง คิตาโคเอกาเทวตาพระขวโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิมหาสมยเยปวานาสิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอีมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปาราชิตาสังคันติอัตโคอัปปาราเทวตาพระขวันโตสันติเกอีมังคาทางอภาษิตัตตาลาภิคโวสมาหังสูงจิตตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสาละ ทีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัตโขอปลาเทวตาภะควโตสันติเกอีมังคาทางอภภาเฉตวาขีหลังเชตวาบาลีคังอินทขีลังโอหัจจามเนชาเตจารันติสุทธาสุทธาวิมาลาจขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภะควโตสันติเกอีมังคาทางอภาษีเยเกจีพุทธทางสารนังคาตาเสนาเต ข้มิสันติอปายาภูมิงปะหายยามนุสังเทหังเทวกายังปาริปูเลสันติติอตะโกภะคะวาพิขุอามันเตสิเยผู้ยะเยนะพิคเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติทัทหาคัตตังทศนายาพิขุสังขัญใจเยปิเตพิคเวอเหสุงอติตามธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภักขวันตานังเอตะ ปรมาเยาะเทวตาสันนิปฏติตาอเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตามธานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตาปรมาเยาะเทวตาสันนิปฏติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตรลหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุาธาสาธุกังมะมานาเสกโลธาพาจิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิคูภะขวตโตปจจโสูงภะควาเอตาทาโวจะเสีโลกะมะนุกัสสามิยะธาภูาม,มาตาสาิตาเยสิตาคิลิขภะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามาณสาสุทธาวิปสัสสนะมะ นาเวลาพิญโยปัญจสเตนะตววันเนกปิลาวัฒเวตโตอามันตยิสัทธาสาวกเกจาสจเนลาเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทพภิกขโวเตจะอาตปปามกรุงสุตวพุทธสาศาสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัาสนาเปเกสตามัทคุงสหสังอาทธสัตตลิงสตางเอกสสาสนาอมนุสสา นามัทสงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสภาพุตตาอาหุตันจ่าสภังอภินญายวว่าขิตวานาจักคุมาตโตอามันตยิสทธาสาวกเกสาเสนระเตเทวกายาภิกันตาเทวิชนาธาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหีอนุภูพโสสตัสหสสาวยคขาภูมากับิละวัทเวอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโต ยสัสีโนโมทมมนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติวานังฉะสาหสาเหมวัตตายะขานานัตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสีโนโมทมมนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติวานังอิเจเตโสราสาหสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสีโนโมทมมนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติวานังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโต วันนวันโตยะสัตสีโนโมทามนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวานังกุมพิโรราชาคหิโกเวาปุลสงนิเวสานังพิญโยนางสัสตตาสหัสังยากานังปะยิรูปปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวานังคุลีมันเจที่สังราชาทัตตะละโทปัสสาสติคันทภานังอธิปติมหาราชยะสัตสีโสปุตตาปิตาสาภาโว อินทนามามหาภลรยอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวานังทักขีนันจาที่สังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะศาสีโสปุตตาปิตาสภาวอินทนามามหาภลรยอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจาที่สังราชาวิรูปโคปะสาสตินาขานังอธิปติ มหาราชายาสัชิโสบุตตาปิตาสภาวโอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสัสิโนมทามานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวานังอุตตะรันจาที่สังราชากุเวโลตัสสะาสติยขานังอธิปติมหาราชายาสัชิโสปุตตาปิตาสะาวโมอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัชิโนมทมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวานัง ปุริมาที่สังทัศละโททัาขีเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังที่สังจะตโลเตมหาราชาสมันตาจะตุโลที่สาธัทธลมนาอัทังสุวเนกปิลาวัฒเวเตสังยามาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสาธามายากุเตนทุเวเตนทุวิทูจะวิทูโตสหจันทจันทโนกามาเสโทจะกินทูคันทูนีคันทูจะปนาโทโอปัมมโยจะเทวสุโตจะมาตา ลิจิตาเสโนจากันทพโนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพรุสุริยวัจจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิคุณังจมิติวานังอาทาคูนาภัษานาคาเวสาลาสหตัญญากัมภลสตรลอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตัลาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันนา มหานาคาโซปาคาสมิติงวันังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปะคิวิสุทธาจคูเวหาสยเตวานามัชบาตาจิตราสุปนาอิติเศตนามังอะยันตธานาคาราชานามนมาศีสุปนาโตเขมามังกาศิพุโธสันหาหิวาจหิอุปวะหิยันตานาคาสุปนาสารณะมากังสุพุทธังชิตา วชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสวัตเสเตอิทิมัโตยะสสินกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสะเวปจิตติสุจิตติจามะปะหาราโทนโมูจิสหัสตันจาราลิปุตตานังสะเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนราหูพัทธมุปาคุงสมโยธานิ พัฒนเตภิกุนังสมีติงวะนางอาอาโปจเทวะปัทวีจเตโชวาโยตธาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสาสหามตตากรุณากายกะอาคุเทวายะสัสินโนทัศเตเตทศธากายะสัพเพนานัต่าวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัสินโนโมทัมนาอภิกามุภิกุณังสมิติงวะนางเบนฑูจะเทวาสหสหะลีจะอาสมาจะทุเว ยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกคิตนากขตานิปุรกคิตวาอาคูมันทพภราหากาวสวาสูนางวาสโวเสโทสะโกปาคะปุรินทโททะเสเตทะสะทากายะสะเพนานตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสจิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอาทาคูสาวภูเทวาชชละ มัคคีสิกาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุภะนิพาสีโนวรุณาสหธรรมะจัจจุตาจะอเนชกาสุริยารุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสีโนทัศเตทัศธากายาสเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยะสีโนโมทามนาอภิกรรมุงพิกุณังจะมีติวะนังสมานามหาสมมนามนุสามนุสามนุสุตตะมาคิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคุงหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปรักคามหาปรักคาอาคูเทวะยาสิโนทัศเตทัศธากายยาสะเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมทามนาอภิกรมมพิกุณังสมิติงวานังสุกากรุมหาอลุณาอาคูเวคาณสาสหโอทัตคยยหาปโมขาอาคูเทวะวิจักนาสธามัตตาหาราคชามิสกาจยสสิโน ฐานายังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวสติทัศเตทัศธากายาสเพนานตววนิโนอิทิมัโตยุติมัโตวันนันโตยาสสิโนโมทัมานาอภิกรรมุภิกุณังสมิติวานังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจายยาสิโนลัมพิตกาลาพาเสตทาโชตินามาจะอาสาวะนิมมะ นิมมานาติโนอาคูอาทาคูบาลนิมิตาธาเซเตทัสะทากายาสะเพนานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนโมอทัมมนาอภิกรรมุภิกขุนังสัมมิติวานังสะเทเตเทวานิกายาสะเพนานาตตะวันนิโนนาหมันวะเยนะอาคันชุนเยจันยิสติสาสหาปวุทธาชาติมะเคลังโอคาติน นามานาสว่างทะเขตโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติสุพรหมมาปรมโตตจปุตตาอิทิมาโตสหัสนังกุม,มารโลติสโจสจะโสปาคาสมีธิมานังสหัสหสัสพรมมาโลกานังสัพพรมมาพิติทติอุปป,ปันุนุติมันโตพิสามากายโยยาสัสีโสท่าเสถะอิสระอาโคปเจ ก้าวสวัสดีโนเตสัญจามัชโตอาคาฮาริโตปริวัตโตเตจสาภะเตจสาภะอภิกันเตสินเทเทเทเวสะพมเกมาราเสนาอภิการมีปัสสะกันหัสมาธิยังเอธากันหัทะพันธะถาลาเคนะพันทัวทุโวสมันตาปาลีวาเลธามาโวมุนจิตะโกจินังอิเติตาธามหาเสโนกันหะเสนังอาเปสัย ปานินาตาละมหาจะสารังกตวานาเพระวังยะถาปวุสโกเมโขธนเยันโตปวิสสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาศะยงวเสตันจสศพังอภิญญาววคิตวานาจะคุมาตโตอามันตยิสธาสาวเกศาสนลเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาทาพิขโวเตจอัตาปะมะกรุงสุตตะวะ พุทธศาสาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชชยงสพเพวิชิตตาสังฆามาพยาติตายาสสีโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ